สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ พอดีว่าฝนตกนะคะ พี่น้อง ฝนตกแต่ว่าก็บ่ทันได้เซาดีปานใดนะคะก็ยังรินๆอยู่นะคะ มาถ่ายบรรยากาศพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศฟาร์มให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะคะ ถามว่าเป็นฟาร์มใหญ่บ่นะคะ ตอบอย่างมั่นใจเลยนะคะว่าบ่ได้ใหญ่นะคะ พี่น้อง แต่ก่อนนี่ลูกอ๊อดจะเฮ็ดประมาณสิบยี่สิบบ่อนะคะ ขนาดก็ประมาณสิบคูณยี่สิบเลยนะคะ พี่น้องเป็นขนาดที่ใหญ่มากนะคะ ปี ปีวัง ปีก่อนๆนั่นนะคะ ปีวังหันนี่ล่ะนะคะ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ของโควิดนะคะโรคระบาด บัดทีนี้เฮ็ดให้คนน่ะ เริ่มที่จะมาสนใจเจ้าของขึ้น สนใจเจ้าของขึ้น แปลว่าจั่งใดนะคะ เป็นการประหยัดขึ้น อันใดที่บ่สมควรซื้อก็สิบ่ซื้อ อันใดบ่พอซื้อก็สิบ่ซื้อจั่งซี้นะค่ะ แล้วทีนี้เฮ็ดให้เรามาคำนวณพิจารณาเบิ่งว่าอาหาร อาหารต่างต่างเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์นี่เพิ่มขึ้น บ่ว่าสิเป็นอาหารเป็ด อาหารไก่ ไก่ไข่นะคะ อ่า อาหารไก่พันธุ์นะคะ อาหารกบ อาหารปลานี่ เพิ่มปริมาณสูงขึ้นมากมากเลยนะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดก็เลยวางแผนตั้งแต่ปีเมื่อกี้นี่นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราสู้ต่อไปนี่ก็คือบ่ไหวแท้นะคะเฮ็ดให้เรานอนทุนแล้วก็แบกรับภาระหัวอาหารไว้ในปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้นในแต่ละมื้อนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำการเพาะขยายพันธุ์กบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเรื่อยนี่นะคะ มันก็จะแบกรับภาระอาหารตรงนี้ไว้นะคะ การซื้อขายก็สิลดน้อยลง เพราะว่าพี่น้องหลายหลายคนนี่ประหยัดมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็มีเงินอยู่นะคะ มีเงินพอประมาณพอใช้พอสอยของเขานี่ล่ะ แต่ว่าบางทีเขาก็บ่อยากจะซื้อกบนะคะบ่อยากจะซื้อกบพันธุ์กบของเรานี่ไปเลี้ยง เพราะว่ามันเป็นการประหยัด เพราะว่าถ้าเอาซื้อพันธุ์กบไปเลี้ยงสมมุติว่าตัวละบาทหนึ่งพันตัวนี่ก็หนึ่งพันบาทแล้วแม่นบ่คะ บาทหนึ่งพันบาทของเขานี่ก็คือสามารถซื้อไข่ได้สิบแผงเลยก็สามารถกินได้เป็นเดือนนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วลูกอ๊อดก็เลยวางแผนว่าให้ลดปริมาณการผลิตลง โดยที่จำหน่ายกบพ่อแม่พันธุ์ไปส่วนหนึ่ง แล้วก็จำหน่ายกบเนื้อไปส่วนหนึ่งบ่ต้องเอาไว้หลายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเป็นการหมุนเวียนนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะไปเรื่อยเรื่อยเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าเรานี่ยังยังมีการเลี้ยงอยู่นะคะ นี่ก็รอว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะคะพี่น้องเศรษฐกิจมันดีขึ้นบัดนี้ทีนี้ก็เราก็จั่งสามารถเริ่มจะเก็บพ่อแม่พันธุ์ใหม่เพราะว่าปีนี้ลูกอ๊อดก็เก็บพ่อแม่พันธุ์ไปเรื่อยเรื่อยนะคะ เก็บพ่อแม่พันธุ์ไปเรื่อยเรื่อยบวกกับว่าเราก็เลี้ยงกบเลี้ยงฮวกเลี้ยงลูกอ๊อดไปเรื่อยเรื่อยนะคะ พี่น้องเราก็จะเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเพราะว่า อ่า เราก็เหมือนกับว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะพี่น้องก็บ่เป็นหยังนะคะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศฝนตกก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่ง อันนี้เป็นบ่อฮวกนะคะบ่อฮวกที่เราคัดขนาดที่มันเป็นไซส์ใหญ่ออกมาไว้นะคะพี่น้อง ที่มันเป็นไซส์ใหญ่ออกมาไว้นะคะ เพื่อที่จะลดปริมาณหรือว่าลด อ่า สัดส่วนที่เพิ่นจะกินกันเองนะคะ เพื่อที่จะเหลือให้มากที่สุดเนาะ เพื่อที่จะเป็นโตกบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อลูกอ๊อดนะคะ เป็นบ่อลูกอ๊อดที่ล้างออกไปแล้วก็ปล่อยออกไปแล้วนะคะ พอดีว่ามันเหลือบ่หลาย มันเกิดจากการที่ว่ากินกันเอง กินกันเองแล้วเฮ็ดให้ลูกอ๊อดเหลือบ่หลาย เราก็เลยเอาไปใส่บ่อนั้นนะคะ พี่น้อง เอาไปใส่บ่อนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการถอนไปใส่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกบใหญ่บางส่วนนะคะ ที่เราคัดออกมาไว้ต่างหากนะคะ ออกมาแล้วก็มาให้อาหารให้มันใหญ่ทันหมู่นะคะ ถ้ามันใหญ่แล้วเราก็ไปรวมกับหมู่นะคะ แต่ว่าถ้ามันบ่ทันใหญ่เราก็ขุนต่อไปนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ่อเพาะอนุบาลเบิดนะคะ เราก็ดัดแปลงมา มาเฮ็ดก็คือเราก็กั้นแค่แพแยงสี สีน้ำเงินนี่ล่ะ แพแยงเนาะนะคะ ขึ้นเพื่อที่จะป้องกันกบบ่ให้มันเต้นออกนั่นเองนะคะ พี่น้อง ก็แค่นี้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วมันก็จะสูงบ่หลายนะคะ พี่น้อง นี่ล่ะ มันก็จะมี มีแค่นี้ล่ะค่ะ อ่า ซุเทื่อ ซุเทื่อลูกอ๊อดก็จะเฮ็ด เฮ็ดอยู่เทิงโพนนะคะ เป็น เป็นดินโพนเนาะ ก็สิเฮ็ด แต่ว่าปีนี้เราก็ลดปริมาณลงถือว่าหลายเลยนะคะ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ พี่น้องมีแต่คนถามนะคะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะถ่ายทอดให้พี่น้องเราได้เบิ่ง แต่ว่าก็บ่แน่คือกันพี่น้องคะ ถ้าฝนงาด ถ้าฝนหยุด หรือว่าถ้าปีหน้าฟ้าใหม่หรือจั่งใดนี่ เราก็อาจจะเฮ็ดในปีนี้ล่ะนะคะ เพิ่มปริมาณบ่อในปีนี้ล่ะ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันนะคะ อ่า ส่วนบ่อนี้นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อลูกกบนะคะ เป็นบ่อที่ฮวกที่จะมาเป็นโตกบนั่นเองนะคะ เป็นพี่น้อง เป็นกบไซส์ละบาทนะคะ เป็นกบโตละบาท เราก็เริ่มขายแล้วนะคะ เริ่มขาย แต่ว่าบ่ได้ขายส่ง เพราะอยู่นี่บ่ได้ขายส่งไปข้ามจังหวัดหรือว่าไปทางอื่นนะคะ พี่น้อง มีแต่ขายให้พี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นรู้จักนะคะ อยู่แถวแถวบ้านนี่ล่ะ ในอำเภอจั่งซี้นะค่ะ ที่เพิ่นเข้ามาแล้วก็เพิ่นสนใจเอาไปเลี้ยง เอาไปเบิ่งจั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าของเราบ่ค่อยหลายนะคะ บ่ค่อยหลาย เราก็แต่ละรุ่นเราก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้นะคะ ค่อยหมุนไปเนาะนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ฝนตกเพิ่นก็สิมักแหน่นะคะ เพราะว่าคันอากาศ อากาศฝน อากาศ อากาศดีเพิ่นก็สิมีความสุขเนาะนะคะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันจะบ่ได้ร้อน กบนี่เพิ่นมักอากาศแบบ แบบฝนตกนะคะ เป็นบรรยากาศฝนตกรินจั่งซี้นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่ลูกอ๊อดได้มาถ่ายพี่ให้พี่น้องเราได้เบิ่ง พี่น้องท่านใดที่มีความ อ่า ข้องใจเกี่ยวกับเรื่องใดนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าสอบถามเพื่อที่จะเป็นความรู้กันเข้ามานะคะ พี่น้องคะ แล้วก็สิได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ลูกอ๊อดก็สิได้เอาความคิดเห็นของพี่ของน้องมาปรับปรุง มา มาใช้มาเปลี่ยนแปลงจั่งซี้นะคะ แล้วก็ส่วน พี่น้องเองก็อาจจะเอาเคล็ดลับ หรืออาจจะเอาความรู้ หรืออาจจะเอาสิ่งที่ลูกอ๊อดได้มาบรรยายหรือว่าเว้าให้พี่น้องฟังเอานำไปใช้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันพี่น้องคะบ่มีถูกบ่มีผิดเนาะ นะคะบรรยากาศฝนตกสำหรับมื้อนี้นะคะลูกอ๊อดก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงกบเกี่ยวกับฟาร์มของลูกอ๊อดนะคะที่ได้เผยแพร่ให้พี่น้องเราได้เบิ่งสู่ผู้สู่คนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ